ป้า สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว
ป้ามีข่าวดีจะบอก
เฮ้ย
มีตังค์อยู่สามร้อยตอนเนี้ยเลี้ยงข้าวก่อนถ้าไม่ออกมาก็ซื้อ
เฮ้ย ค่อยจะค่อยจะเอาอันนี้แหละไปอ้างมัน อันนี้คือค่ากับข้าวกินด้วยกันบ่
อ๋อ ข้าวถ้าข้าวกินด้วยกัน
ค่อยก็จะถ่ายรูปนี้แชะไป
เพราะว่าค่อยไม่ได้พกเลยมันไม่มันมีอยู่สามร้อยยี่สิบ
นี่เลยยะ ถ้าค่อยถ่ายนี่แชะลงไปในในไลน์ปุ๊บ มันก็จะวิ่งออกมาปั๊บ ค่อยรู้จักดี
เหมือนเหล็กดูด
ใช่ เด็กดูดนะเด็กดูดจะดี
คุณนั่นนะคุณไอ้
คุณอะไร
แสงดาวพี่แสงดาว
อ๋อ คุณแสงดาวรเลี้ยงมื้อเที่ยงนะคะ
มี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 พันพันกว่าบาทแต่ว่าเอาตรงนี้ไปก่อน
อืม
ถ้ามือออกมาถ้าไม่ออกมาก็เก็บไปก่อน
เออมีค่ามืดออกมาด้วยนะมืด
ถ้าทำงานก็ถ้ามืดออกมาถ้าทำงานทำงานค่อยค่อยไปจ่ายตลาด
โอเค
ถ้าไม่ทำงานก็เอาเก็บไว้ในถุง
โอเค อ่าเฉลยในคลิปนี้นะคะว่า ใครจะอยู่ใครจะไป เมื่อเธอไปใจก็เหงา
ผมไปอยู่สามปีเลยนะ
ร้องไห้ฮือ เดินทางปลอดภัย บ๊ายบาย
เพื่อกกอกมาเรื่องความหลังเด้อ
ไปแล้วนะคะ เราก็จะไปทำภารกิจต่อนะคะ เราต้องไปตามช่างนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้มื้อเที่ยงนะคะ เราต้องไปตามช่าง
เออเราก็ไม่ได้กินด้วยนะ
เราจะไปซื้ออะไรกันดี ของคุณ แสงดาวรเนาะนะ ไปแล้วนะคะ มุ่งหน้ากกก๊อกนะคะ
มุ่งหน้าก็ก็
มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วนะทุกคน ต่อคลิปต่อคลิป
มีอะไรมีอะไรเซอร์ไพรส์บ่าวมืดเหรอ
ค่อยน้อยค่อย
มีอะไรเซอร์ไพรส์บ่าวมืดเหรอปุ๊
ยายที่ไป กกอก
ไปทำไม
ไปกับป้า
โอ้ตายหีแม่มึงความ
อะไร
โทรหาเหตุเพอ
หนูจะออกไปเมื่อกี้นี้
นี่เงินอยู่น้ำเฮา
โทรกวนแล้ว
โอ้มีอะไรมีข่าวดีอะไรมีข่าวดีอะไร
อย่าไปกวน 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 ดูสายตรงหาแม่ แม่ไม่บอกลูกว่าแม่จะกลับบ้านอีกแล้ว เอาโทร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 
อืม
อ้อไปประท่านได้ตดเศร้าเหม็นซ้ำ
ได้ยินอยู่เสียงจริง
หั่น
ยังไม่ถึงตรงนี้เลยไป
โทรไปอีกแก
อ้าวโทรหาแม่แล้ว
ค่อยกินข้าวครับยัง
อืมอืม
เออเจ้าไปเนี่ยค่อยกินข้าวกับยังนี่
ค่อย ให้ค่อยกินแต่มักม่วงแผ่นนี่บ่เด้
เหรอ เก็บของไว้เบิดแล้วบ่ บ่เก็บของไว้เบิดแล้วบ่เจ้าน่ะ นั่น ว่าบริยากให้หนึ่งเขาหนึ่งกินเองก็ได้ เอา เอายังเนื้อแน่รถกระบะว่างอยู่ เอายังเนื้อแน่รถกระบะว่างอยู่ อืมกระบะไอ้ปุ๊ เกี่ยวยังเมื่อแน่เหรอ เกี่ยว เกี่ยวยังเมื่อแน่
ที่นอน ที่นอนกับตู้เย็น
เอาไปเบิดเลยมาทั้งตู้เย็นเตาแก๊สที่นอน ไปหามันจะอยู่ฝั่งไหน จะอยู่ฝั่งไหน
เออ ว้าวส่งข้อความไปปุ๊บใบสีแดงๆลายๆใบก็ออกมาด้วยแหละ
รีบมาเลยบอกจวด
มันเป็นแม่มันเป็นแม่เล็กที่ดีมาก
เออ
บ่บ่จะอยู่ฝั่งไหน
นั่นหมดแล้วหมดแล้ว
เออ
มื้อนี้ อยู่
อืม
เออ
อยู่ฟังป้าไปแล้วป้า
เออ
อยู่น้ำป่าบ่
<laughs>
ไม่ ขออยู่ฟังใดก็ได้มานะ
<laughs>
ยังว่าได้อยู่
ทำงานก่อนถึงจะได้เงิน
นั่นแหละผู้ใดมีเงินก็อยู่ฟังผู้นั้นล่ะ
เออ อยู่ฟังคอย <laughs> เออพูดมาชัดเจนเหมือนแม่สิดิ
เมื่อนี่บ่มีผู้ใดอยู่เนาะ
อยู่คนเดียวเหรอ
เลยเลยไม่มีฝั่งอยู่ใช่ไหม
วันนี้บอกว่าอยู่กับปุ๊อยู่กับป้าบ้าน
นอนเว้นแบบสบายเลยเนี่ย
ไม่ได้ เออ คอยคอยถือเงินได้มั้ยนี่
อ๋อถ้าไม่ทำงานเนี่ยไม่ได้เงินใช่ไหม
<laughs> จะกินอะไรเดี๋ยวจะจัดให้
อืม ต้มมาม่ามีเด้อหม้อน่ะ
มีแต่บักกล้วยดิบเนี่ย
เออ
อยู่หน้างานแล้วอยู่หน้างานแล้ว ตอนนี้กินมะม่วงแพนอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปเด็ดก่อน
<laughs> เดี๋ยวเอาที่ไปเอาคลิปเด่นบ่
เฮ็ดละโงกออกกูเห็นว่ะ
อุ้ยเห็ดละโงกยาบ่ได้เห็ดละโงกเลย
อุ้ย มาไปเก็บไปเก็บ
ใครจะได้เฮ็ดละโงกกำลังออก
ตัวจะกินหยัง
เฮ็ดห่วง
กินบักม่วงบ่ อ๋อกินบักม่วงก็บ่ได้เสียเงินแล้วซะ มันคนละอันได้อะอันนี้มันก็อีกอันนึง อันนี้ก็แบบนึง อันนั้นก็แบบเหนียว เอาตัวที่ทำงานตัวก็บอกเฮาเฮาสิซอยตัวจับ
อู้นอนนะมื้อนี้
วายนอนจังไดนอนก็บ่ได้กินแล้ว
เมื่อยนั่งรถเนาะ
เมื่อยนั่งรถพะเลอมื้อวานก็นอนเบิดมื้อหากก็เฮ็ดงานวังแรง
มืดบอกว่าเหนื่อยนั่งรถ
เหนื่อยขับรถ
ขับรถด้วย อืม
เมื่อวานเนี่ยก็เศร้าเมื่อยแล้วมาเฮ็ดงานวังแรงหนึ่ง เมื่อนี้ก็ทำงานตัวลุงป้าไม่อยู่ก็ทำสร้างผลงาน
อืม
ค่าแรงเพื่อนก็จ่ายมาแล้ว ถ้าทำงานเท่านั้นนะ
จ่ายค่าแรงแล้ว
<laughs> ไม่ได้ขู่และบังคับ เพราะค่าแรงเพื่อนจ่ายมาแล้ว <laughs>
เงิน เอฟ ซี มันฝากมาให้
ฮะ เออกับเงิน เอฟ ซี น่ะล่ะ
นั่น เงินว่าความยังครับไปรู้ ไปรู้อยู่แล้ว
<laughs> ยังว่าได้ปล่อยคลิปจำ
ไปรู้อยู่แล้ว
เงิน เอฟ ซี
คุณพะเหลอ
คุณแสง
นั่น
เอ้ย
แปลว่ามันซุ่มอยู่ในต้นไม้เลย <laughs> ว่ามันซุ่มอยู่ในต้นไม้เลยนี่
เอ้ยรู้อีกว่าเอฟ ซีฝากของ
ไปรู้มันจะมาส่งเงินมาบ่น่ะ
พวน
นั่นแสดงว่าเขามีเขามี
เขา
เขารู้เขาเป็นอะไรนะ
ก็ชื่อมาให้จากอันส่งส่งมาให้อันคนทำงาน
ไปรู้ตั้งแต่ไปซื้อถาดให้ปูพุ่น
เออ
อืมเอ้ยปุ๊
เราเลยเนี่ย
ปิดไม่ได้เลยปุ๊
แปลว่าแปลว่าเฮาก็ต้องอาศัยกินน้ำเขาเลย
เออ
เพราะเขาฮู้ก่อนนั้นเฮา
กะ กะซุ่มเจ้าบ่มาซอยเฮ็ดร้านกาแฟนะซุ่มเจ้าเลยบ่ได้
อืม
โอ้ยกะสิซอยมื้อนี้ล่ะลุงบ่อยู่แล้วกะสิซอยจับก็จับคนละส่วน
อืม
ปูเสือ
คนละแปดนาทีแล้วก็ไปโหลดคลิป
ปูเสือ
ไปปูอะไรนะ
ปูเสือ
ปุ๊
ปูเสือทำไม
นอนบ่
ปูเสือนอน
อืม
อ่าอ่า
เออเขาบอกให้นอนเฮาก็นอน เอฟ ซี เด้อบ่าวมืดว่าพานอนเฮาก็นอนเฮาก็มีส่วนร่วม
อ่าเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะ
นี่ไงยืนได้อะจะไปเอาไป
ก็เพิ่นให้ดูแลโดมเนาะ
เก็บงานไหมเนี่ย
ให้ดูแลโดมบ่
แม่น
เอาก็โตกันนี่
เวทีมาอย่างเนี้ย
โอ้ยเฮาก็ต้องเห็นแค่ฟังนี่บ่แม่นบ่ตึ๊บตึ๊บปึ๊บเพื่อลุงเราไป
เดี๋ยวจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ลุงเราไปซ่อมรถมาปึ๊บก็เฮ้ยจูก็เก่งแท้เฮ้ยธรรมดาหมู่ค่อย
อืม เอามาเฮ้ย ลื้อ
แต่กลับมาก็เฮ้ยรื้อเลย
โตอย่า
มืดบอกให้รอก่อนรอก่อนใช่ไหม
รื้อ รื้อทำไม
เอ้ยอย่าเว้า
เราบ่ได้นำนะ
อย่าเว้าความจริงแหม
เฮ้ยลื้อ
เฮ้ยกันบ่ได้เฮ็ดนำลือเอาไหมเหรอ อย่าไปวางซะเราเบิ่งคลิปเฮาเลยเฮ้ย โอเคนะคะเอฟซีก็
มันเป็นเรื่องปกติ
เราจะได้ทำงานไม่ทำงานก็ขึ้นอยู่กับบ่าวมืดนะถ้าบ่าวมืดบอกปูสาดนอนเราก็ปูสาดนอนนะทุกคน
เข้าไปเที่ยวแถวนี้
ถ้าบ่าวมืดพากินเราก็ได้กินนะ
เข้าไปเที่ยวอ่ะเข้าไปเที่ยววัด
เฮ้ยไปไปไป ไปไปไป
จังหวัดเป็นกวนพระปะ
ไป
ไทยพระขึ้นดีดีป่ะ จ่ายเอ็มหมื่นสองหมื่นล่ะ
แม่นบ่ เอาลุงป้าไม่อยู่บ่าวมืดจะพาหนีเที่ยวนะทุกคน
เงี้ยเลย
โอ้
เหนื่อยเลย
เออ มืดแล้วรู้แล้วเราไปหาพระเราก็ถามว่า
ถามว่ายังไง
หลังจากเสร็จงานนี้แล้วคิดยังไงต่อ
เขาเขาก็ไปหาเจ้าอาวาสใหม่เนาะ
ไปหาเจ้าอาวาสใหม่
เออ
นั่นป้าแต่บ้านมีคำถามที่จะไปถาม
เจ้าอาวาส
ช่วงนี้บ่าวมืดชวนเข้าวัดเข้าวานะ
ชวนกันไปเอาไปไปไหนก็ไป
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส
เฮ้ยว่าไม่นเจ้าอาวาสนะเจ้าอารวาส
เจ้าอารวาส โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฮะ เออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะลุ้นกันบ่าวมืดจะพาทำอะไรวันนี้
มาลุ้นกัน